Premium Beat dot com.
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงานกรอบจิวเวลรี่นะครับ กรอบพระพิฆเนศนะฮะ อัดพลาสติกทรงกลมแล้วก็ล็อกเข่าไว้นะครับ จะได้ไม่ดิ้นนะฮะ ก็เป็นกรอบจิวเวลรี่ฮะงาน สิบแปด เค นะฮะ ในท้องตลาดก็จะเรียก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจริงๆแล้วเป็น สิบแปด เค นะฮะ ก็ ฝังเพชรนะฮะ โดยพื้นฐานนี่เพชรทั้งหมด สิบสี่ เม็ดนะฮะเป็นไซส์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับตังนะฮะ สิบสี่ เม็ด น้ำหนักเพชรรวมประมาณ สิบสอง ประมาณ สิบ เอ่อ ประมาณ สิบสาม ตังนะฮะ กรอบนี้อยู่น้ำหนักรวมอยู่ประมาณ ห้า กรัมนิดๆนะฮะ ก็ ตัวองค์พระพิฆเนศเป็น เนื้องาแกะนะฮะ แกะทรงพระพิฆเนศเลยนะฮะ งาแท้นะฮะ ดูจากด้านใน จะเราจะเห็นเป็นลายฮันนี่โครมนะฮะ งาแท้ไม่แท้ต้องดูผิวมันจะเป็นฮันนี่โครมนะครับ ต้องดูตัวจริงนะเราจะเห็นเป็นลายฮันนี่โครมก็คือเป็นตะข่ายครับ เหมือนรังผึ้งเขาเลยเรียกฮันนี่โครม ด้านหลังจะเห็นชัดเลยครับ งานกรอบจิวก็จะเป็นไม่ได้เป็นพับหลังนะครับ จะเป็นสอดแผ่นด้านหลังเข้าไปแล้วก็ ปักหมุดนะฮะเห็นเป็นหมุดใช่ไหมครับเป็นแกนหมุดตรงนี้เสียบเข้าไปแล้วยิงเลเซอร์ติด สังเกตอย่างที่พูดที่รีวิวงานที่แล้วไปเราจะเห็นว่า กรอบทองเก้าสิบเอ้ยเก้าหกห้าที่เราทำไปกรอบทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มันจะไม่เงาเหมือนกรอบจิวเวลรี่นะครับสังเกตเงาจิวเวลรี่พอปั่นปุ๊บ เนื่องจากทองมันแข็งนะฮะผิวทองมันเนื้อมันแข็งกว่ากรอบเปอร์เซ็นต์สูงนี้มันต่ำกว่าหน่อยนึง เวลาเขาปั่นเสร็จแล้วมันจะ วาว ดูมีมิติของความเป็นเรียกไงร่วมสมัยหรือทันสมัยมากกว่านะครับ กรอบทองเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยเวลามันทำออกมามันจะ ถ้ามันทำเงาผมว่ามันจะไม่สวยเท่ากรอบจิวเวลรี่นะฮะ ความแข็งความ มันดู modern modern กว่านะครับ บวกกับเขาถึงได้ทำฝังเพชรขัดมันเงา กับงานพวก งานจิวเวลรี่นะฮะกรอบจิวเวลรี่นะครับมันจะไปได้กันได้สวยกว่าแต่ถ้าเป็นงาน ทองเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขัดเงากันนะครับเขาจะแกะลาย มันจะดูอ่อนหวาน มันคือมันแล้วแต่สายงานนะฮะของการเลือกเลือกแบบที่ลูกค้าชอบนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นงานจิวเวลรี่ที่ฝังเพชรเยอะๆผมจะผลัก แนะนำให้ลูกค้ามาปันฝังจิวเวลรี่เลยครับเป็นกรอบแบบ ทอง สิบแปด เค เลยนะฮะแต่ถ้าเป็น ลูกค้าคนไหนชอบแนวงานแกะผมก็จะดันให้เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูง อธิบายแบบนี้ฮะแล้วเดี๋ยวให้เขาเขาเลือกเองแต่ส่วนมากจะอธิบาย จะจะจะชี้ชี้นำแบบนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะ แต่ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกับการใช้งานมากที่สุดนะครับสไตล์ที่อธิบายไปข้างต้น โอเคครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะท่านใดสนใจดูภาพงานเพิ่มเติมนะงานดูเพลินๆนะครับก็ฝาก กด Subscribe ในช่อง YouTube ห้างห้างทองผลเจริญใน YouTube ด้วยนะครับ หรือกด ติดตามในแฟนเพจนะครับก็จะเห็นงานเสร็จออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำคลิปออกมาอธิบายกรอบแล้วก็ตัวพระนะฮะข้อมูลตัวพระคร่าวๆนะครับเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.